大家好
大家好แค่นี้แหละ
我是แบงกี้
我ชื่อมอสลงครับ
นี่ก็วันนี้นะครับก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะครับที่ได้ร่วมงานเว่ยป๋อในวันนี้ครับก็คือจริงๆงานวันนี้มันคือเป็นงานที่ทรงเกียรติมากๆแล้วก็ยิ่งใหญ่มากๆรวมเซเลบดารามากมายเลยนะครับแล้วก็รางวัลวันนี้ก็นี่ผมได้ด้วยนะครับแล้วก็มอสก็ได้ด้วย
อุ้ยเป็นทางการมาก แต่คนละรางวัลนะฮะ
ใช่ก็อยากจะบอกว่า คือด้วยความที่เราก็เข้าสู่วงการแบบนักแสดงมามานานแล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราได้รับรางวัลเงี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบกำลังใจที่ทำให้รู้สึกว่าสิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยมันมันดีแล้วนะอยู่ต้องสู้ต่อไปเพราะว่าก็ยอมรับว่ามีหลายช่วงที่เราก็มีท้อบ้างเหนื่อยบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ก็สู้ๆเนี่ยวันนี้ได้มาเจอพี่ๆทุกคนก็คิดถึงนะครับ
เออ
คิดถึงกันหรือเปล่าอ้าว
ไม่มีทุเรียนมา ไม่มีทุเรียนมา
อะไรนะ
ตะกี้พูดว่าไม่อ่ะ
เออเพราะว่าไม่มีทุเรียนมา
ได้ครั้งหน้าเดี๋ยวเอาทุเรียนมาให้
เออเอาอย่างที่รางวัลรางวัลเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อันของผมนะครับก็คือเป็นรางวัลความจึ้งแห่งปี
เออเออเพราะจำไม่ได้
แกอย่าโป๊ะกันสิ
<laughs> คำว่านะครับ Thailand Most Shining Artist นะครับผม
ใช
จ่ริงๆอ่ะ รางวัลเนี้ยผมไม่ใช่ของผมนะ
อ่า
เป็นของเขา เพราะเขาเป็นคนที่แบบ
ถูกต้องครับ
<laughs> ให้ฉัน
พูดอะไรพูดแล้ว
ให้ฉันชมก่อน
เรารับไปก่อน
เพราะว่าจริงๆจริงๆผมเป็นคนที่อย่างที่บอกเนาะผมขี้อายแล้วก็ไม่ค่อยไม่ค่อยกล้าแสดงออกอะไรเงี้ย พอผมมายืนอยู่จุดนี้คือเป็นนักแสดงแล้วก็ต้องทำได้หลาย ๆ อย่างเนาะต้องไปแข่งขันอีกเยอะแยะมากมายทุกคนก็รู้ว่าการเป็นนักแสดงเนี่ยเขาเรียกว่าวงการนี้การแข่งขันมันสูงมากๆอะไรเงี้ยครับแล้วผมเข้ามาเนี่ยผมก็ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย
อ่า
ซึ่งแบงกี้เนี่ยแหละเขาเขาเป็นคนที่ช่วยผมเมื่อสี่ปีที่แล้ว ให้ผมแบบว่าเก่งขึ้นแล้วก็พัฒนาตัวเองมากขึ้น จนได้รางวัลนี้อีกสี่ปีต่อมาครับผม
โอ
ผ้มก็เลย
ตบมือสิครับรออะไร
ผมก็เลยยกรางวัลนี้ให้เป็นรางวัลของแบงกี้ครับ
เออคือคือถ้าถ้าไม่มีเขาเราจะไม่แบบ
สุดยอดก็
shining ขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
ผมมั่นใจว่าไม่ไม่มีแน่นอนเพราะว่าเขาคือคนที่เป็นแรงกระตุ้นหลัก
เออ อ่า
ที่ทำให้ผมแบบว่ากล้ามากมากขึ้นแล้วกันครับ ผมเป็นคนที่กลัว
เออ
ไม่กล้าออกจาก safe zone
เออ
ซึ่งถ้าเขาไม่เข็นผมเนี่ย ผมก็คงไม่ได้มายืนสัมภาษณ์วันนี้
เออ
<laughs> ใช่ครับ
เอายังไง
เขาทำอะไรบ้างอะที่ทำให้เรากล้าขึ้น
ทำอะไรบ้างทุกอย่างเลยครับ การแสดงการพูดสอนให้ผมแบบเข้าเข้าสังคมสบตาคนต่างๆนะครับ ซึ่งแต่ก่อนผมแบบว่าอายมาก เพราะว่าเป็นเด็กแบบจากต่างจังหวัดอะเนาะเราก็ไม่ไม่ได้มีความกล้าขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคนขี้เขิน ก็แต่ว่าวันนี้ก็ปีกล้าขาแข็งแล้วฮะ <laughs> ปีกล้าขาแข็งมากขึ้น แล้วก็รู้จักอะไรเยอะมากขึ้นครับ
เออ
เอาที่กล้าสบตาคนมากขึ้นหมายถึงว่าซ้อมสบตากับเขา
อุ๊ยบอกไป
อุ้ย สาววายมากเลยทุกคนครับมีสาววายหนึ่งอัตราครับ
<laughs> แล้วก็ก็สบตากันก็ประมาณหนึ่งฮะ
อ่า
เอ๊ะ
แล้วคุณแบงค์ คุณแบงค์เป็นยังไงเลี้ยงมากับมือรู้สึกว่าเขา
นะครับ
shining ขึ้นมายังไงบ้าง
ทุกคนรู้สึกว่าเขาหล่อขึ้นไหมล่ะ
หล่อมาก
ใช่ไหมผมอ่ะรู้สึกว่ามอสเป็นคนที่ก้าวกระโดดมากๆหมายถึงว่าเขาเป็นคนที่พยายามทำทุกๆวันให้ดีขึ้นเสมออะไรเงี้ย
เออ
แล้วเราก็จะเห็นเขาอ่ะหล่อขึ้นในทุกๆวันเพราะฉะนั้นอ่ะรางวัลเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่ว่าผมมันเป็นเพราะตัวเขาที่พยายามด้วยตัวเองด้วยอะไรเงี้ยใช่ก็ อยากให้ชมตัวเองเยอะๆอะไรเงี้ยเพราะว่าเขาเป็นคนที่ขี้อายใช่ไหมฮะแต่ว่าพอ เขาเรียกว่า พอเราพูดอะไรไปเขาก็จะมีความแบบถ่อมเนื้อถ่อมตัวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรรับไปเลยใครชมว่าหล่อเออแกหล่ออะไรเงี้ย
ก็ได้ก็ได้หรอกก็หรอ
ใช่ เก่งขึ้นมากในทุกๆวันอะไรเงี้ยครับ
เออ
ใช่
อ่าแล้วของคุณล่ะรางวัลคุณล่ะเอาซะหน่อย
ของผมเหรออันนี้ก็คือรางวัล WeiboGala
ไม่ใช่
Culture
ไม่ใช่ไม่ใช่
ชื่องานอันนั้นชื่องาน
คืออันนี้นะครับ WeiboGala Thailand Most Leveraging Artist นะครับก็ ก็เป็นรางวัลที่เขาเรียกว่า พูดเกี่ยวกับการทำงานอย่างแบบสม่ำเสมอแล้วก็มันทำให้เราก้าวกระโดดไปสู่เขาเรียกว่าแฟนๆชาวต่างชาติอย่างชาวจีนอะไรเงี้ยครับ
อ่า
ผมก็ต้องยอมรับนะครับว่าซีรีส์ของเราเนี่ยเราก็เป็นซีรีส์ที่พูดภาษาไทย
ครับ
แล้วก็เป็นมาจากประเทศไทยใช่ไหมครับแต่ก็มีแฟนๆมากมายที่พยายามที่จะสนับสนุนเราพยายามที่จะเข้าใจเราพยายามจะดูคอนเทนต์ของเราอย่างเงี้ยก็อยากขอบคุณมากๆแล้วก็อย่างวันนี้ก็ มันทำให้เห็นเราว่าความพยายามของเรานะครับได้ไปถึงประเทศจีนแล้ว
อ่
เออ
ก็หวังว่าทุกๆคนก็จะยังติดตามแล้วก็สนับสนุนผมไปเรื่อยๆนะครับใช่
า
อะไรอะไรที่ทำให้แบบว่าแบงค์แบบรู้สึกว่าเราแบบมีกำลังใจในการพยายามอยู่เสมอเสมอเสมอ
ก็ต้องยอมรับว่าผมมาโชคดีมากที่มีแรงสนับสนุนจากเขาเรียกว่าที่ผู้ใหญ่ใจดีทุกคนนะครับ Star Hunter Entertainment หรือว่า iQIYI อะไรเงี้ยก็คอยสนับสนุนทุกๆโอกาสผมเสมออะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงแฟนๆด้วย
คอยมอบโปรเจกต์ดีๆให้เนาะ
แฟนๆก็คอยพูดเขาเรียกว่าให้กำลังใจเราตลอดอะไรเงี้ยครับคือ โชคดีอีกเรื่องนึงคือผมได้มีโอกาสไปต่างประเทศบ่อยเรามีจัดแฟนมิทติ้งอยู่เกือบทุกเดือนอะไรเงี้ย
อ่า
เพราะงั้นการที่ไปเห็นแฟนๆที่เขาพยายามเพื่อเราอยู่ไกลจากเรามากๆอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นะเราต้องแบบ เขาเรียกว่าสู้เพราะว่าขนาดเขายังสู้กับเราขนาดนี้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้กับเขาด้วยเช่นกันนะครับ
อืม
ก็หลายๆองค์ประกอบมันทำให้ผมกลายมาเป็นผมในวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเลยครับผม
อ่ะแล้วคนข้างๆเกี่ยวด้วยไหมคะ
ก็ต้องเกี่ยวสิ
อาจจะ
เกี่ยว
<laughs>
<laughs> ขี้งอนมากขี้น้อยใจจังอะ ใช่ก็จริงๆเราก็ช่วยเหลือกันมาผมมาเชื่อว่าไม่ไม่ว่ามอสเองหรือแบงค์เองอะถ้ามีความฝันจะทำอะไรทำด้วยตัวของเขาเองสามารถทำได้แต่อาจจะไม่เร็วขนาดนี้เป็นเพราะเรามีกันและกันมันเลยทำให้ทุกอย่างมันไวขึ้นแล้วก็ทุกอย่างในการเดินทางมันมันไปได้ไวขึ้นอะไรเงี้ยครับยอมรับว่ามันมีเหนื่อยบ้างท้อบ้างอุปสรรคเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าผมมองว่า
เออ
สิ่งนั้นมันทำให้เรา เป็นวันนี้ก็รู้สึกว่าเออภูมิใจที่ที่ผ่านอะไรหลายอย่างมาได้ใช่
อ่ะ ไปด้วยกันไปได้ไกล
ไปด้วยกันไปได้ไกล
เออ
แคมเปญอะไรหรือเปล่าเนี่ย
แคมเปญโปรโมทซี นี่ใหม่
อุ้
เอ้ย
ย
ซีรีส์ใหม่อะไรนะแบงค์ไหนลองขายสิ
ก็เร็วๆนี้นะครับ จะมีโปรเจกต์เขาเรียกว่ากับทางไอชีอีนะครับ ก็เป็นโปรเจกต์ใหญ่มาก
อ่า
ก็ขอบคุณทางไอชีอีมากๆ ที่ให้โอกาส มอสแบงค์ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็พูดเลยว่าจะทำให้เต็มที่ วันเปิดตัวอะไรเงี้ย ผมต้องเห็นทุกคนนะ
โอ้
สัญญาไหม
แล้วมีทุเรียนมาด้วยไหมวันนั้นน่ะ
คือมันจะเหม็นหรือเปล่า
มีทุเรียนไหมตรงนี้
จะพยายาม ลิ้นรูปทุเรียนมา
ไม่ยามจะให้ผมเอาเข้ามาไหม
เออ
นั่นแหละก็สิ้นปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์ให้ได้ดูแน่นอนครับ พูดเลยว่า
ครับ
ตะลึงตะลึง
จะทำให้เต็มที่แน่นอน
ตะลึงแน่นอน
ช่วงนี้ไปฟิตเนสเลยนะ
เออ
คือผมคือปั๊มกล้ามปั๊มหุ่นเลยนะ ใช่ได้เห็นความเซ็กซี่แน่นอน
อ้าม อ้ามไปฟิตเนสอ้าม
อะไร ใส่ร้าย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นเล่นจริงเล่นจริงครับเห็นกระตา
ไม่จริงครับ
คือยังไงแบบ
แล้วไปด้วยกันไหมไปด้วยกันไหม
เออ
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน
ไปด้วยกันบ้าง
เออ ว่า
ไม่เพราะว่า
ไปด้วยกันบ้างเพราะเรามีเทรนเนอร์คนละคนนะใช่ใช่ใช่
เพราะผมมีเทรนเนอร์ด้วย แล้วก็บางทีให้เขามา train ด้วยอะไรเงี้ยสลับกันอะไรเงี้ยครับ ใช่
เขาไม่ต้องมีผมก็ได้ครับช่วงนี้
อุ้ยน้อยใจอีกแล้ว
แล้วจากเนี้ย
ใช่เหรอ
ทำไมรับบทเขาน้อยใจจังวะ
mood เปลี่ยนตลอดเวลา
ไม่ต้องเขาไม่ไม่ต้องมีผมก็ได้เพราะเขาว่าเก่งมากแล้วตอนนี้อ่า
แต่ชื่อซีรีส์อะไรยังไม่มาเหรอคะเราเรายังเปิดเผย
ใช่ คือยังบอกไม่ได้ครับ แต่ว่าอยากให้รอติดตาม เพราะว่าก็เป็นอีกโอกาสหนึ่งที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรามาก
อ่า
เพราะว่ามันคือระหว่างไทยจีน เพราะงั้นอ่ะมันก็เหมาะกับงานวันนี้มากๆ
อืม
ก็ต้องฝากติดตามนะครับ
แบบนี้แหละแบบนี้แหละ แล้วก็แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับผม
ใช่ ตอนนี้ต้องคอยสบตาผู้ใหญ่เล็กน้อยว่าเอ๊ะพูดอะไรได้มากน้อยแค่ไหน
ตอนนี้ยืนยืนยืน
ยืน
แต่แต่แต่
หันมองอ่ะถ้ายิ้มอยู่แบบว่าอ่ะยังได้อยู่
<laughs> แล้วก็
แต่แต่ยังเออ
แล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์ใหญ่ครับผมสิ้นปีนี้เช่นกันครับเป็น on air แล้วที่โรงภาพยนตร์ครับชื่อเรื่องว่าตาโขน
ว้าว
ปิดกล้องไปแล้วครับตอนนี้กำลังตัดต่อแล้วก็กำลังจะปล่อยนะครับผมเขาเรียกว่า teaser ออกมาแล้ว
อ่า
ก็ใกล้จะได้ดูแล้วครับผม
ใช่ อาพูดได้
ยังยิ้มอยู่ยังยิ้มอยู่
<laughs> ทุกคนต้องไปดูกันนะสนุกมาก
เออ
จริงครับจริงครับ
เพราะว่าผมอ่ะไปไปดูเบื้องหลังมาตลอด ก็รู้สึกว่าแบบทีมงานทุกคนแบบตั้งใจมาก
อ้าว
เพราะงั้นอ่ะอยากให้ทุกคนไปช่วยสนับสนุนนะครับ
เออ
ไอเราคิดว่าดู teaser มาแล้วเปล่าดูเบื้องหลัง
ดูเบื้องหลัง
ฉันจะไปดู teaser ได้ยังไงล่ะ รางวัลนี้หนักมากเลยนะ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
เออแต่ว่ามันหนักมาเพราะว่าแบบมันเต็มไปด้วยความภูมิใจ
มันอิ่มอกอิ่มใจ
เออ
ใช่ แล้วก็
มันหนักความสุขมันหนักความสุข
เออจนล้นออกมาเลยนะ
จนไหลออกจากตา
อุ้ยคิดถึงทุกคนมากเลยนะ ไม่ได้สัมภาษณ์นานมากเลยเนาะ
เออเหมือนเมามอยแล้วตอนนี้อ่ะเมามอยแล้ว
เออมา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 
จริง แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยเขาเรียกว่ามีแฟนๆแซวเยอะมาก เพราะว่าผมได้พูดวลีเด็ดไปบนเวทีด้วย
อ่า
ว่า
ผมบอกว่า我不是朋友
ถึงโย
我是宝贝
เออ
แปลว่าผมอ่ะไม่ไม่ใช่เพื่อนนะครับ ผมเป็นที่รักของทุกคน
เออเป็น feel แบบผมเป็น babe คุณนะครับอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นแบบเป็นคำว่าเป่าเป้ย
ใช่
เออเอาเอาแล้วเราอ่ะแล้วเราพูดว่าอะไร
นะ
ไม่ได้พูดอะไรครับฟังเขาอย่างเดียว
เขาอวยผมบนเวทีอยู่นั่น บอกว่าจะมาอวยกันทำไม
ก็ไม่รู้จะอวยแหละก็เราจริงๆผมเตรียมสคริปต์มาแล้วแต่ว่าพอขึ้นไปข้างบนแล้วมันมันอึ้งมัน
ไฟมันแรง
ไฟมันแรงมากแล้วผมก็เลยโอเคงั้นพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากพูดแล้วกันเอาอยู่ๆไปเข้า partner เฉยเลย <laughs> คือเตรียมมาก็ต้องขอบคุณรางวัลก่อนอ้าวไม่ใช่ไปขอบคุณเขาก่อน
ในใจแกมีแต่ฉันเหรอ
ก็ในใจไม่เคยมีผู้ใด
โอ้ย
แต่งงานได้เลยค่ะ
<laughs>
พบสาววายครับ ทุกคนตำรวจครับ
ผมสาววายถือกล้องหลายอัตรา
ใช่ นั่นแหละก็ฉิงตัวตัวกวนเจ้านะก็ฝากเนื้อฝากตัวทุกคนด้วย
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับ ก็นี่ก็สี่กับห้าปีแล้วที่เดินทางร่วมกันมา ก็ยังเหนียวแน่นแล้วก็สนับสนุนกันโดยตลอด ผมก็จะทำให้เต็มที่แบบ I I try my best นะ for you guys. Thank you for your share up Moss and Bank แล้วก็สิ้นปีนี้ได้เจอกับ Big Project แน่นอน ฝากด้วยนะครับ
เจอกันนะครับ
ต้องเจอทุกคนด้วยนะที่นี่ด้วย
ล็อกคิวไว้เลย
ล็อกคิวแล้วนะครับ
เจอกันสิ้นปีนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
谢谢大家。